สามเทคนิค เติมพลังให้ชีวิตทุกๆเช้าค่ะ ใครในที่นี้บ้างคะ เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ้าง คือเช้ามาเนี่ย ไม่อยากจะตื่นนอน ไม่อยากไปทำงาน หรือไม่อยากทำอะไรเลยค่ะ รู้สึกเพลีย รู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกไม่มีพลังในชีวิตค่ะ วันนี้ครูมุกดาจะมาบอก สาม เทคนิคค่ะ ที่สามารถที่จะเติมพลังให้กับชีวิตคุณทุกๆเช้าเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ข้อหนึ่งเลยก็คือ ยิ้มให้กับตัวเองค่ะ อันนี้ขอให้ทุกคนทำในกระจกนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำในห้องน้ำหรือห้องนอนก็ได้ทั้งนั้นค่ะ สองเลยก็คือชื่นชมตัวเองค่ะ เราจะต้องหัดชื่นชมตัวเองนะคะ ว่าเราเก่งแบบไหน เรามีความสามารถอะไร เรายิ้มสวยก็ได้ค่ะ เราหุ่นสวย เราฟันสวยได้หมดเลยค่ะ หัดชื่นชมตัวเองนะคะ และข้อสุดท้ายข้อสามเลยก็คือ ขอบคุณตัวเองค่ะ และขอบคุณสรรพสิ่งค่ะ วันนี้จะให้ทริคเรื่องการขอบคุณสรรพสิ่งนะคะ เป็นการขอบคุณล่วงหน้าของวันวันนั้นค่ะ เพราะมุกดาอยากจะให้ทุกคนมีพลังงานที่ดีและได้รับเหตุการณ์ที่ดีที่เข้ามาในชีวิตค่ะ ลองใช้ประโยคนี้ดูค่ะ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับและผ่านเหตุการณ์ดีๆ ตั้งแต่เช้าจรดค่ำค่ะ ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ และใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ หรือลองไปใช้แล้วเกิดผลอย่างไรบ้าง กลับมาพิมพ์ที่คอมเมนต์นะคะ คิดให้สำเร็จกับครูมุกดา มุกดา Miracle Maker